สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Ranger หัวเดี่ยวนะครับมารีวิวลูกค้าให้ชมกันครับ Ranger หัวเดี่ยวตัวนี้จะเป็น โฟร์ wheel ด้วยนะครับราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทครับจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแล้วก็ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับเดี๋ยวบอยพาชมนะครับว่าคันนี้นะครับบอยมีการ ตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับบอยพารับชมครับ คันนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับบอยเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้า ที่มีอักษรคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับสีดำตัดขอบสีแดงแบบนี้เลยนะครับรังผึ้งนะแล้วก็ตัวของด้านหน้าเองเนี่ยตัวของรถนะครับจะเป็นกันชนหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับบอยทำการเปลี่ยนไฟตัดหมอกนะครับอ่าไม่เปลี่ยนโทษทีครับติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับบอยทำการเปลี่ยนครับทำการเพิ่มเติมอัปเกรดให้กับลูกค้านะครับไฟหน้าเนี่ยปกติจะเป็นโคม reflector ธรรมดานะครับตอนนี้บอยทำเป็นโฟมโคมโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับ ตัว วงแหวนล้อมรอบครับธงสี่เหลี่ยมนะแล้วก็มีไฟวิ่งวันนะครับแบบนี้ให้เลยนะครับ เรียกว่าสวยงามเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างกันครับด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับไว้ใส่คิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะเป็นแบบมีหมุดนะครับสีดำด้านนะครับพร้อมกับ ตัวล้อนะครับทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับเป็นลายมาเวลนะครับสีแดงตัดสีดำนะครับ ใส่คู่กับยาง all terrain นะครับเชลี่ยางก็อยู่ที่ สองหกห้าทับ เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับตัวนี้นะครับทำการติดตั้งเพิ่มนะครับบันไดข้างจะเป็นของ แอล เอ็ม นะแบบนี้เลยนะครับเป็นตรงตะแกรงนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวของ รถเราเองนะครับเราติดกันสาดให้ติดฟิล์มนะครับ ความเข้มความสามารถเลือกได้นะแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับตัวนี้ใส่เบ้ากันรอยให้ครับแขนคำว่า Ranger นะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านในนะครับผมทำการนะครับเปลี่ยนเบาะนะครับ จากเบาะผ้านะครับทำการหุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะครับเป็นสีดำและสีแดงนะครับปักคำว่า Ranger แบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับผม หน้าจอนะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับก็จะสวยงามนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อ่านี่ครับเวลาเปิดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่า แล้วก็จอตรงกลางนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผม เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดอย่างที่ผมบอกไว้นะครับแล้วก็ ตัว โหมดการขับขี่นะครับมี สอง เอช สี่ เอช สี่ Low นะครับแล้วก็ตัวนี้ยังมีดิฟล็อกไฟฟ้าด้วยนะครับก็เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับตัว โฟร์ wheel นะครับ ตัวด้านหลังนะครับกระบะนะครับมาติดในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับ ติดตั้งให้นะครับเป็นของ Outlander นะ รุ่น จี ที นะครับแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ด้านท้ายเองนะครับ ทำการเปลี่ยนไฟท้ายนะครับใหม่นะครับเป็นไฟท้ายทรงเดียวกับ ตัวของ ตัวท็อปนะครับเป็น แอล อี ดี นะแล้วก็เปลี่ยน ใส่กันชนท้ายเหล็กให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับกันชนท้ายเหล็กนะครับ มืดนิดนึงนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่แบบนี้นะครับ กันชนท้ายเหล็กนะครับ เรียกว่าสวยงามนะครับ ก็ ถ้าลูกค้านะครับท่านไหนนะครับที่สนใจรถยนต์ นะครับหัวเดี่ยวไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณครับ